ดีครับวันนี้จะพามาเติมเงินเข้ากระดานบิทาซ่านะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ต้อนรับปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้จะให้ของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะครับ วิธีนะครับ วิธีเติมเงินเข้ากระดานบิทาซ่านะครับ จะพาพี่น้องมาเติมเงินนะครับ นะครับ อันนี้จะมีที่ให้ฝากนะครับ ให้เรามากดฝากนะครับ กดฝากนะครับ พอกดฝากเสร็จแล้วครับ เราก็มาใส่จำนวนเงินข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงินนะครับ เอามือจิ้มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะต้องเติมเงินเข้าไป เพื่อจะนำเข้าไปซื้อเหรียญคริปโตเหรียญสกุลเงินต่างๆ ที่อยู่ในกระดานบิทาซ่านะครับ วันนี้ผมจะเติมเข้าไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
จัดไปจัดไป
ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พอเติมเสร็จแล้วครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ให้กดย้อนกลับลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่านะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากดต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาครับ ให้บันทึก คิว อาร์ code นะครับ กดบันทึก คิว อาร์ code นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่าตกลงนะครับ ให้กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปไหนต่อครับ ให้ไปที่แอปธนาคารเรานะครับ ให้มากดสามขีดตรงนี้นะครับ ที่เรามีแอปธนาคารอยู่แล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ เลื่อนหา อ่า เจอแล้วกสิกรนะครับ กดขึ้นมาครับ พอกดขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็มากดตรงที่คำว่าสแกนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สแกนนะ สแกนนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงรูปภาพนะครับ อัลบั้มนะครับ กดตรงรูปภาพ กดเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้มากดที่แกลเลอรี่ซ้ายมือนะครับ แกลเลอรี่นะครับ เราก็จะเห็น คิว อาร์ code ที่เราบันทึกไว้นะครับเนี่ย คิว อาร์ code นะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ บิทาซ่านะครับ เราก็มากดเลยนะครับ จิ้มไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมาจิ้มอีกครั้งที่สองนะครับ
ป๋าผัว
นะครับ
เมียมาเลย
อ่า เสร็จแล้วเรามากดต่อไปครับ ข้างล่างนะครับ กดต่อไป นะครับ ก็จะทำการสแกนนะครับ นะครับ ยอดเงินก็จะโชว์ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เสร็จแล้วกดต่อไปนะครับ ข้างล่างนะครับ กดต่อไป ครับ พอกดต่อไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยืนยันการฝากนะครับ กดยืนยัน นะครับ เงินก็จะออกจากบัญชีธนาคารกสิกรไทยเราแล้วนะครับ ไปอยู่ที่ ธนาคารคริปโตนะครับ บิทาซ่านะครับ ซึ่งเป็นกระดานเทรดที่ผ่าน อ่า กลต.ของไทยเราถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็น กระดาน ธุรกิจนะครับคริปโตครับเป็นกระดานสีขาวนะครับ ไม่ใช่สีเทานะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คราวนี้เรากดกลับนะครับ เออเรากลับไปดูที่นะครับ กดสามขีดนะครับ มาดูที่กระดานบิทาซ่านะครับ อ่านะครับ มันก็จะขึ้นโชว์หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับนี่เรียบร้อยนะครับ กดเลยเรียบร้อยนะครับ ครับ ยอดเงินเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับ นี่เพิ่มเป็นหนึ่งสามหมื่นสามร้อยสามสิบแปดบาทแล้วนะครับ เมื่อกี้มีอยู่หมื่นหกเนาะนะครับ ทีนี้มาเพิ่มอีกหมื่นสี่เป็นสามหมื่น นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ พอเราเติมเงินเสร็จแล้วครับ เราก็มากดมุมนี้ครับ ไปดูเงินสดเรานะครับนี่ครับ กดลูกศรตัวนี้นะนะครับ กดเลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดดูเงินสดครับ มันจะมีอ่าภาพรวมสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับดิจิตอลดิจิทัลนะครับ แล้วก็เงินสดนะครับ เงินออมนะครับ ให้เรากดที่เงินสดนะ เราอยากจะรู้ว่าแยกสัดส่วนออกมายังไงนะครับ กดที่เงินสดครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ เงินสดเราเท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ อ่า พร้อมที่จะถอนหรือว่าพร้อมที่จะนำไปซื้อเหรียญนะครับ นะครับ ทีนี้เรามากดตรงไหนครับ เราจะนำไปซื้อเหรียญนะครับ กดที่ตลาดครับ นะครับ เนี่ยตลาดครับ นะครับ กดเลยนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้ราคาบิตคอยอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ อ่าหนึ่งบิตเท่ากับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ จุดหกสิบสามสตางค์นะครับ อันนี้คือบิตคอยนะ นะครับเขาจะฮับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ปีที่ผ่านมานี่เหรียญละห้าแสนครับ ปีนี้วิ่งขึ้นมาหนึ่งล้านสี่แสนแล้วนะครับ ถ้าใครมีหนึ่งบิตก็มีกำไรเป็นล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ผมจะมีการเก็บเหรียญใหม่นะครับ เป็นเหรียญตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นเหรียญชิวะอาโนะนะครับ เหรียญตัวนี้นะ นะครับ ยังมีเลขศูนย์นำหน้าอยู่สี่ตัวนะครับ นะครับ ซื้อ หลักหมื่นได้หลักล้านนะครับ พอขึ้นเหรียญละ บาทถึงเหรียญละสามสิบห้าบาทเราค่อยกดขายก็ได้ครับ ขายที่ไหนล่ะครับ พี่น้องขายที่กระดานนี้แหละครับ มันมีที่กดซื้อกดขายนะครับ ไม่ต้องไปนำไปขายที่ตลาดหรอกครับ เออขายในกระดานบิทาซ่านี่แหละครับผม จิ้มขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ เนี่ยการ์ดกำลังขึ้นครับ เหรียญกำลังขึ้นครับเนี่ย นะครับกำลังฮับวิ่งขึ้นนะนี่ สีเขียวเนี่ยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จะทำการซื้อให้พี่น้องเราดูนะครับ วิธีซื้อนะครับ ผมก็จะกดซื้อนะครับนี่กดซื้อนะครับ กดซื้อตรงนี้นะครับ อ่ากดซื้อตรงนี้นะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ครับเรามาใส่จำนวนเงินนะครับ อ่าสมมติว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ สี่พัน บาทนะ นะครับเราจะซื้อ สี่พัน บาท แล้วก็พิมพ์ลงไป สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทนี้จะได้เหรียญมาเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านได้มาสิบเอ็ดล้านครับ เงิน สี่พัน บาทแลกสิบเอ็ดล้านนะครับคุ้มไหมครับถ้าขึ้นเหรียญละบาทครับ คุ้มนะนะครับตลาดกระทิงใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ในปีสองสี่อีกไม่กี่เดือนครับ สามสี่ เดือนนี้ก็ จะเจอการตลาดกระทิงการฮับวิ่งของเหรียญนะครับของสกุลเงินที่คริปโตนะนะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนี้จะต้องการ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับพี่น้องนะครับให้พิจารณาญาณเอาเองนะนะครับ เราต้องเลือกเหรียญที่ไม่ติดดอยนะครับเหรียญที่มีการฮับวิ่งนะนะครับ เพราะเหรียญคริปโตมีหลายเหรียญนะครับจะบอกให้นะครับ ผมเลือกซื้อเหรียญนี้เก็บนะครับ อ่าไปไหนต่อครับแป้นพิมพ์ลงนะครับ เรามากดซื้อตรงนี้ครับนี่กดซื้อนะครับ กดซื้อเลยกดซื้อ นะครับเสร็จแล้วให้กดยืนยันนะยืนยันการซื้อนะครับ ยืนยันการซื้ออ่าถือว่าสำเร็จนะเนี่ยเขาทักเซตมานี่ครับนี่สำเร็จนะครับเนี่ยสำเร็จแล้ว นะครับ จากนั้นเราไปดูเหรียญเรานะครับ อ่าไปดูเหรียญเรามันเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ ให้มากดตรงนี้นะนี่กดที่ wallet นะครับเนี่ย wallet นะ wallet นะครับกดที่นี่นะครับ อ่ากดที่ wallet เสร็จแล้วไปไหนต่อครับมากดที่สินทรัพย์นะ กดสินทรัพย์นะครับ อ่าตอนตอนนี้กดที่สินทรัพย์แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนหาเหรียญที่เรา อ่าถือครองอยู่ตอนนี้ครับ เลื่อนขึ้นไปมีหลายเหรียญครับหลายสกุลเหรียญนะอยู่ในนี้นะครับ กดขึ้นมาครับ หมาน้อยชิวานุนะครับ อ่าตอนนี้มีเท่าไหร่ครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านมีห้าสิบสองล้านเหรียญนะครับ ถ้าหนึ่งบาทแค่ปากซอยก็ ห้าสิบสองล้านใช่ไหมครับพี่น้องนะครับ เออนะครับ ถ้าขึ้นหนึ่ง ยู เอส ดี ที ก็ยิ่งดีนะนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดครับกับนักลงทุนนะครับ อ่านักลงทุนนะครับหรือว่าเราจะเทรดรายวันก็ได้นะนะครับ ในกระดานบิทาซ่านะครับ สุดยอดเลยนะครับสามารถเรียนรู้ได้ครับ อ่า ต้องการเรียนรู้ก็ทักมานะครับ ต้องการเรียนรู้ทักมาครับพร้อมสอนนะครับมีโค้ชครูนะครับสอนให้ พี่น้องเรารู้จัก ทำกำไรรายวันนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากกับพี่น้องเรา ไว้เพียงเท่านี้นะนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องเรานะครับทุกคนนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีปีใหม่นะครับ โชคดีปีใหม่ปีหกเจ็ดนะครับ ขอให้ เบิกบานใจร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ